เรื่องนี้ขอย้อนไปตอนฉันเรียนอนุบาล ช่วงปิดเทอมใหญ่ฉันได้ไปอยู่กับป้า ป้ามีลูกสามคน อายุมากกว่าฉันทั้งหมด ป้าเปิดร้านขายอาหารที่ขายตลอดไม่มีวันหยุด ตอนกลางวันก็จะมีแค่เด็กๆอยู่บ้านกัน ส่วนข้างบ้านป้าเป็นลุงขับแท็กซี่กับเมียเด็ก ทุกวันตอนเจ็ดโมงลุงจะออกไปขับแท็กซี่ แต่เมียเด็กแกไม่ไปไหนอยู่บ้านตลอด วันหนึ่งพวกเราเล่นซ่อนหากัน ฉันก็วิ่งไปแอบตรงพุ่มไม้ข้างบ้าน สักพักเห็นมีคุณลุงขายกาแฟมายืนอยู่หน้าบ้านลุงแท็กซี่ แล้วเมียลุงแท็กซี่ก็ออกมาเปิดประตูให้ ก่อนจะหายเข้าไปในบ้านกัน คาดว่าเมียลุงแท็กซี่คงจะสั่งกาแฟ พอได้ยินเสียงดูดดังจวบจาบลั่นบ้าน ด้วยความใส่ใจฉันก็แอบมุดรั้วไปดูกำลังจะโผล่หน้าไปมองที่หน้าต่าง เขาดันกินกาแฟหมดพอดี วันนั้นเลยไม่รู้ว่าเขากินกาแฟกันท่าไหน หลังจากนั้นก็เห็นเขามาส่งกาแฟกันทุกวัน ปู่เอ้ยขนลุกคัก กาแฟใส่นมเยอะมาก บางวันกินที่โซฟา บางทีก็กินในครัว กินกันเกือบทุกวันจนฉันเปิดเทอม ผ่านไปจนฉันอยู่ป ห้าได้กลับไปเยี่ยมป้าอีกครั้ง รอบนี้มีเพื่อนมาเพิ่ม เป็นเด็กชายวัยสามขวบหน้าตาน่ารักแก้มยุยตาตี ป้าบอกว่าเป็นลูกลุงข้างบ้านอ๋อหอที่ไม่ใช่โอ้โห ลุงขับแท็กซี่ตัวดำผมหยิก แต่ผลผลิตเขาตีปากชมพู